ทุกคนมาเล่น Dress to Impress Try not to laugh ห้ามหัวเราะ เราจะแข่งกับเอิงเอยเพื่อนเราเด็ดขึ้น
อ๋อครั้งนี้ฉันก็เล่น
ใครหัวเราะก่อนจะแพ้
ว่าครั้งต่อไป
ห้ามแพ้เลย ห้ามหัวเราะเลย มามามาเริ่มยังเอ้ยคนนี้เนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ย โอเค
ตีมาไงอ่ะ
มาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลย
ได้
โอเค อันนี้คืออะไรอะมาแม่ Secret Agent เธอฉันชอบแนวนี้นะ โอเค
อะไรอ่ะ
Secret Agent ไงเธอไม่รู้จักอ่ะ แล้วคุณแปลให้เอิง สายลับ
เนี่ย
สายลับ
โอเคฉันจะพยายามแต่งก็ตอนทำ เออ เออมันก็ฉันไม่รู้ว่ามัน
เธอพูดอะไรอ่ะ พูดอะไร ฉันไม่ได้ยิน พูดอะไรอ่ะ
ฉันก็กบอยู่อ่ะ
เอิงเอยทำไมเอิงเอยชอบพูดแบบนี้อะ เอิงเอยไปดูอะไรมาเปล่า ถึงได้ชอบพูดแบบนี้อะ
อ่า เนี่ยนะ
ก็เกิด
แป๊บนึงปวดหลังมากเลยขอไปกินน้ำก่อน
โอเค ตอนนี้เรามีสิทธิ์แล้วนะทุกคน เราน่าจะเสร็จก่อนมา
ใช่ฉันอยากเล่นฉันไม่ได้ไป
แต่จะบอกว่าไปกินน้ำใหญ่
ฉันไม่ได้ไปกินอ้าวเขาหัวเราะแล้วอ่ะ
อะไรฉันไม่ได้หัวเราะทุกคนดูนะไหนเธอไปบอกว่าเธอไปกินน้ำไง
ฉันไม่กินแล้วอ่ะ
ก็ได้ โอเค Secret Agent โอเค ชุดนี้ดีปะไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้คือแบบ บริษัท ฉันคือประธานบริษัท แต่ว่าเราต้องการแบบ
เออ
ใส่นี้ใส่ได้อ่ะ ใส่ดิ อุ้ยใส่ได้ด้วยอ่ะ อันไหนดีอ่ะทุกคน Secret Agent มันแบบ มันจะแบบ ชุดแบบลับๆ Secret Agent โอเค น่าจะเป็นชุดแบบ อ๋อต้องการกางเกงก่อน ต้องการ
ว้าวอ้าวอ้าวอ้าว
เธอว้าวอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้ว้าวฉันอ้าว
ชุดก็ต้องแบบ Secret Agent เหมือนกัน
เหนื่อย
โอเคแบบนี้ แล้วก็ ท้ายก็เอาแบบนี้
โอ้ยลืมรองเท้า
เออเอานี้ออกดิ แล้วก็เอานี้มา แล้วก็
ฉันยืนรอแบบ ยืนรอแบบ
ทำไมเธอพูดแบบ สิ โอเค
เราไม่ว่านะว่า
ลบอันนี้ก่อนทุกคน ลบอันนี้ก่อน ลบอันนี้ก่อน
แต่งตัวแย่จังเพราะว่า ฉันก็เกียจแต่งตัว
เราต้องใส่อะไร
ฉันก็เลยแต่ง
เอา Secret Agent เหรอ เราใส่แบบนี้ได้ปะหรือว่า เราต้องใส่
หัวเราะแล้วเนี่ย
อะไร ฉันตด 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 ฉันตด
อืมจริงเหรอ
เจ๋ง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  แล้วก็เราก็ต้องใส่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่ว่า ไหนอะหมวกมันหายไปไหน แว่นตามันหายไปไหน เราต้องการแบบ ปิดบังหน้าตาเราอะ อ๋อ อันนี้ เห็นคนนั้นเขาใส่แล้วก็ต้องใส่บ้าง โอเค เสร็จแล้วจ้ะ เราไม่มีตาแต่เรามองทางนี้ได้ ไหนเธออยู่ไหนอะ เธออยู่ไหนอะ นั่นไงเธอว่าไง ไม่เห็นเหมือนเลย
ทำไม เขาขี้เกียจแต่ง
ไม่ต้องมาหุยอันนี้ มันมาจากการ์ตูนอะไรนะ แต่ที่เรารู้เราให้แค่สอง ซับ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะนะคุง ลีอะไรอ่ะ ไอสปลีตอะไร
ไหน สปาย สปาย สปาย
โอเค ตาฉันแล้วได้เวลาตาเธอแล้วนะ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเธอเล่ารองเท้าเราอะ เธอเอารองเท้าฉันไปใส่อะ ทำไมหน้าเธอหวานจังเลยอะมันน่าจะดุดังไม่เกรงใจใคร เธอน่าจะได้หนึ่งอะ
แต่งเหมือนหน้าหรอ
เฮ้ยคนนี้ก็แต่งเป็นอันนั้นเหมือนกันอะ สองก็ได้ ฉันจะให้ห้าเลย
นี่ได้แพ้แล้ว <coughs> เอิงเอยได้ชนะ
อะไร
เธอขำเธอขำออกมาแล้วแล้วเธอก็ค่อย
ฉั นขาดเสลด
ไม่เธอขำแล้วเธอก็กา เอาแล้วก็ไม่ใช่ดิเอาแล้วเธอก็กั้นขำมาเธอขำออกมาก่อนแล้วเธอก็กั้นขำเอิงเอยชนะ
คนนี้หัวโล้นอ่ะ
นี่เธอเอา1 Robux ให้เอิงเอยดิเพราะเอิงเอยชนะ
หาหนึ่ง Roblox ให้เอิงเอยมันจะเอาไปทำอะไรได้
บ๊ายบาย